현재 수도권 지역은 삼 차 대유행이 이미 진행되고 있다고 방역당국이 밝혔습니다.
환자 증가 추세가 예상보다 훨씬 빨라진 건데요. 현재로선 사회적 거리두기 이 단계 격상이 머지않아 보입니다.
เริ่มจากทำมื้อเช้าง่ายๆ จริงๆแล้วบ้านเราไม่มีเครื่องทำแซนด์วิช แต่ได้เครื่องนี้มาเป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากคุณครูคนเกาหลีที่มหาลัยที่สอนเราสองเทอมติดจนสนิทกัน จริงๆเครื่องนี้ทำวาฟเฟิลได้ด้วย ถูกใจมากเพราะว่าชอบกินวาฟเฟิลอยู่แล้ว ระหว่างนั้นก็เอานมไปอุ่นในไมโครเวฟ ลองใช้ครั้งแรก หน้าตาใช้ได้เลย เหมือนแซนด์วิชของเซเว่น เพราะคุณครูเลยทำให้ได้กินแซนด์วิชตอนเช้า แล้วก็มีงานอดิเรกใหม่เพิ่มขึ้นมา ครูใจดีมาก ดีใจมากที่ได้เจอกับครู ถ้าดูอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เริ่มทำข้าวเที่ยง วันนี้จะทำข้าวหน้าสแปมมาโยสูตรเชฟแพ็กจงวอน แต่ว่าสแปมหมดเลยใช้เป็นทูน่าแทน ถ้าอยู่ที่ Thai แล้วหาสแปมกระป๋องแบบนี้ไม่ได้ลองใช้ทูน่าดูก็ได้นะคะ เริ่มจากทอดไข่ แล้วก็ผัดทูน่า เอากิมจิมาตัดเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็เอาไปผัด จากนั้นใส่น้ำตาล ซีอิ๊ว ผัดให้พอแห้ง โรยสาหร่าย ใส่มายองเนส โรยงา ก็เสร็จเรียบร้อย กินข้าวเสร็จก็เตรียมตัวเรียน online ตรงนี้เป็นมุมในบ้านที่เราใช้เรียน online ค่ะ โปรแกรมที่ใช้เรียนก็ใช้ Zoom ค่ะ ใครที่ต้องเรียน online คงจะคุ้นเคยกันดี เมื่อวานมีเพื่อนคนหนึ่งไม่เข้าเรียน คุณครูก็เลยถามว่าไปไหนมา ระหว่างนั้นก็มีเพื่อนทยอยเข้าระบบมาเรื่อยๆ ครูก็กำลังไล่เช็ค ถ้าเข้าระบบช้าเกิน สิบห้า นาที ก็จะเช็คสายไปเลย หนึ่งชั่วโมง ที่นี่เรียนซ้ำเลเวลเดิมได้ไม่เกิน สาม เทอม เทอมนี้เป็นเทอมที่ สาม ในเลเวลสุดท้าย อย่างที่เห็นในคลิปก่อนหน้าคือเทอมที่แล้วเราไปเรียนที่มหาลัยปกติ แต่เทอมนี้ต้องเรียน online ตั้งแต่เปิดเทอมมาเลย ก็เลยมีแบบเรียนที่เป็นหนังสือและที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ จริงๆจะซื้อหนังสือเรียนเล่มใหม่ก็ได้ หรือจะใช้เล่มเดิมก็ได้ หรือจะรอไฟล์ พี ดี เอฟ จากครูก็ได้ เลือกได้หมด
어, 다 못해도 좋으니까 어, 지금까지 쓴 것만 소회실 가서 친구랑 같이 한번 이야기 나눠보세요. 어, 친구 이야기 들어보고 뭐 아이, 아이디어도 좀 생각해보고 어, 틀린 거 있으면 고쳐주면 참 좋고요.
다 썼어요? 아니요. <laughs> 다 썼어요.
아니요. 두 개밖에. 음.
이거는 이번 학기 계획인데요. 어, 쉬는 날 같은 거 나와 있으니까 내일 쉬고 금요일 쭉 쉬고 다음 주 수업하고 그 다음 주에 월요일 쉬고요. 쉬는 시간이 돼서요. 어, 십 분 쉬었다가 이따 같이 한번 확인해 봅시다. 네, 그러면 십 분 쉬고 이따 수업할게요. 혹시 보상심리 했어요? 네.
ครูให้แต่งประโยคแล้วสุ่มถาม เพื่อนคนนี้บอกว่าทำข้อนี้ไม่ได้
네,보상심 리 문장 만들었어요.
아니요.
네, 여기까지 할게요. 베트남 이야기 들어봤고요. 어, 인도랑 러시아랑 태국은 다음 시간에 이어서 어, 하면 좋을 것 같아요. 좀 많이 쉬고 어, 건강 조심하고 잘 쉬고 다음 주 월요일에 만납시다. 알겠죠? 잘 가요.
네.
พักเบรกครึ่งแรก ยี่สิบ นาที เปลี่ยนคาบ เปลี่ยนครู แล้วก็ต้องล็อกอินเปลี่ยนห้องเรียนใหม่ด้วย
안녕하세요.
ปกติถ้าขาดเรียนเกินลิมิตจะต่อวีซ่านักเรียนเทอมต่อไปยาก แต่เทอมนี้เทอมสุดท้ายไม่ต่อวีซ่านักเรียนแล้ว ก็เลยขาดเรียนได้แบบสบายใจ แล้วถ้าไม่ซีเรียสว่าจะต้องจบคอร์สจะเลือกไม่สอบก็ได้ด้วย ดูเหมือนมีเพื่อนหลายคนเลยที่จะไม่สอบ
좋아요, 좋아요. 네, 그러면 이제 여기에 나와 있는 단어들 한번 보는데요. 그러면 여러분 우리 십 분 쉬었다가요. 다음 시간에 이 내용 한번 들어보도록 할게요. 쉬세요. 네.
ไปหาน้ำหาขนมมากิน นั่งเรียนในบ้าน สี่ถึงห้า ชั่วโมง เพลียเหมือนกันนะ ในที่สุดก็เหลือหนึ่งชั่วโมงเรียนสุดท้าย
자, 그럼 아까 이야기한 것처럼 네, 그럼 다시 한번 들어볼게요.
ฝึกฟังคาบนี้คือมี keyword มาให้เลือก แล้วก็ให้ฟังบทความจากวิทยุ แล้วก็โน้ตเอาว่าที่ฟังมาตรงกับอันไหน
핀씨 뭐 들었어요?
สุดท้ายแล้วก็เช็คกับครูว่าฟังได้ความว่าอะไรบ้าง
어,그 워싱턴 디씨 말고 다른 지역 뭐 등등 있었는데요. 근데 영어라서 잘 못 듣고 그리고 꽃이랑 채소 씨앗 던지고
채소, 씨앗.
네, 볼만한 시민이 없다고 잘 진행하고 있다고 들었어요.
네, 잘 들었네요.
ระหว่างเรียนก็เอาเนื้อหาที่เรียนหรือเรื่องใกล้ตัวมาคุยเล่นบ้าง สร้างบรรยากาศให้สนุก แล้วก็จะได้เป็นการฝึกฟังฝึกพูดด้วย เคยเจอครูท่านหนึ่งไม่คุยไม่เล่นไม่มีเซนส์เลย น่าเบื่อมากๆ
네, 오늘 여기까지 질문 있나요?
ไม่เคยมีคำถาม ส่ายหัวแทนคำตอบกันทุกคน
편안하게 지내고 내일 만납시다. 안녕히 계세요.
ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ปกติแล้วที่นี่จะแบ่งเป็นเลเวลที่ หนึ่งถึงหก และ class วิจัยคือเลเวลที่ เจ็ด มีให้เลือกว่าจะเรียน class เช้าคือตั้งแต่ เก้าโมงถึงบ่าย หรือ class บ่าย บ่ายโมงสี่สิบห้าถึงห้าโมงสี่สิบห้า โดยเลเวลที่ หนึ่งถึงหก จะเรียนจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนเลเวลที่ เจ็ด จะเรียนแค่จันทร์ถึงพฤหัสเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เราเรียนอยู่เลเวลที่ เจ็ด ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ